วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox Map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้ครับผมจะรีวิวตัวละครนะครับผมคิริโตะกุ้งของเรานั่นเองนะครับหรือว่า คีซึกายะซึเดซากายะคาซึโตะนะครับผมจำชื่อไม่ได้ผมจำได้แค่คิริโตะนะครับก็เป็นหนึ่งตัว main ของผมนะครับแต่จำชื่อไม่ได้งงแมะงงกันดิก็ตัวละครนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่อยู่ในของ Stardust นะครับผม summon summon พิเศษนะครับหรือว่า Special Summon นะครับก็ banner นี้เลยนะครับก็จะมีทั้งหมดสองตัวนะครับก็คือโบไอแอนคอกนะครับผมแล้วก็คิริโตะนะครับแถมอีกหนึ่งตัวที่เอามา rerun นั่นก็คือตัวของอ่าคูลเลอร์นะครับที่หลายๆคนแบบสนใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผมก็จะมี ห้า ดาว หก ดาว แล้วก็ 7 ดาวนั่นเองนะครับแล้วก็มี mechanic ใหม่ด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูในวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับโอเคไปครับก็สุ่มกันมาได้ก็จะได้ตัวละครหน้าตาแบบนี้มานะครับอันนี้ผม หก ดาวนะครับผมก็จะรีวิวทั้งหมดอ่าสามตัวเลยครับคือ ห้า ดาว หก ดาว แล้วก็ 7 ดาวนะครับทุกคนครับมาดูที่ Evo ก่อนนะครับถ้า Evo ขึ้นเป็นร่างของ Red Rose เนี่ยนะครับก็จะเป็นของ หก ดาวใช่ไหมหกดาวเนี่ยก็จะใช้วัตถุดิบประมาณนี้นะครับไม่ใช้คิริโตะตามที่ผมบอกนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยก็คือไม่ต้องทำนะครับสรุปคือไม่ทำหรอทำไม dev มันหลอกผมใช่ไหมช่างมันครับนั่นแหละนะครับหลอกผมไม่เป็นไรเวทที่ผมมีนะครับก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมตัวนี้ครับเป็นตัววางพื้นธาตุสายฟ้านะครับก็ใช้เงินวางต่อหนึ่งตัวเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งตัวนะครับ damage อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย แปดวิโจมตีหนึ่งทีระยะห้าสิบนะครับ boost category ทั้งหมดอ่าหกตัวนะครับผมขึ้นไหลเนี่ย boost damage สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับทุกคนครับโอเคไปดูกันเลยนะตัวละครนี้รอเหลาพอสมควรนะครับตอนนี้ก็จะมีแค่ดาบเดียวเนาะจะเป็นดาบดำอ่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไอ้ต้นโอ๊กต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับนี่ ก็นะครับผมฝากกดไลค์คนละทีด้วยนะครับไม่ขออะไรเยอะครับคลิปนี้ขอสัก สามพัน ไลค์ให้กับคิริโตะตัวละครที่ผมอวยหน่อยนะฮะตัวละครนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งไปไหนนะเป็นผักอยู่ประมาณอ่าสอง หนึ่งซีซั่นนี่นะฮะโอ้โหเป็นผักนะครับพอตื่นขึ้นมาปุ๊บเก่งเฉยนะฮะใช้แอดมินได้ทุกอย่างครับสกง skill แหมเก่งนะลูกลูกเจมจริงๆคนนี้นะครับแหมมาครับมาครับผมสำหรับตัวละครนี้ห้าดาวนะห้าดาวดูซิว่าจะเป็นยังไงผมคิดว่าขั้นแรกนะครับผมมันก็ยังไม่มีอ่าห้าดาวเนี่ยนะครับห้าดาวเนี่ยมันก็ยังไม่มี mechanic ใหม่ตามที่แอดมินบอกนะครับหรือว่า dev บอกหรอกนะครับโอ้โห โคตรสั้น โชว์มีดไป อ่าแทงประมาณนี้นะครับ นี่คิริโตะคุงก็สั้นมากครับการวางเนี่ยมันจะ ตีเป็นโคนนะครับแล้วการวางเออ ทำไมเส้นมันทะลุมายันนี่เลย what the ไม่รู้เหมือนกันครับช่างมัน หวังว่าคงไม่ bug ที่แบบว่าถ้าแบบพุ่งมาตรงนี้ปุ๊บแล้วมันระยะมันยันตรงนี้เลยนะขอไม่นะครับแอนิเมชันประมาณนี้ครับมาอัพกันเลยดีกว่าครับขั้นที่หนึ่งครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครับ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน แล้วก็โอ้โหอัพเยอะมากขั้นที่สองนะครับผมใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับ damage อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ครับตัวของระยะเนี่ยหกสิบนะครับ โอ้แอนิเมชันใหม่ระยะก็ ดูสิ โอ้กระโดดแล้วก็ฟันนะครับผม วงเล็กไปหน่อยนะแต่ว่าก็นั่นแหละทุกคนลองอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆก่อน น่าจะประมาณสักแปดขั้นนะขั้นตัวนี้นะแปด เก้าขั้นนะนี้มาครับขั้นที่สามครับใช้เงิน สองหมื่น damage ห้าแสนสามหมื่น ขั้นที่สี่ครับ สองหมื่นห้าพัน damage แปดแสนสี่หมื่นแปดพัน ระยะเจ็ดสิบแล้วก็ตัวของอ่าเฮ้ยเดี๋ยว en enchant enhance skill สองหมื่นห้าพัน ครับ เฮ้ย ระยะจะเป็น cone จาก circle เป็น cone น่าสนใจดูสิ เปียว อ๋อ enchant ดาบ แล้วฟันโอ้โห เท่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  นี่ฮะ ขั้นต่อมาครับใช้เงิน สี่หมื่นห้าพัน ครับ damage อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น ผมมองว่ามันตีนานไปหน่อยนะแต่ว่า damage ให้เวอร์มากครับแล้วก็ขั้นที่หกครับใช้เงิน หกหมื่น damage อยู่ที่ สองล้านสองแสนหกหมื่น แล้วก็ผมคิดว่านะ มันลง rate ได้อยู่นะแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวอัพให้ดู infinite ก่อนขั้นที่เจ็ดนะครับผมใช้เงิน ห้าแสนสองหมื่น ครับ damage ก็อยู่ที่สามล้านครับทุกคนสามล้านสองแสนระยะหนึ่งร้อยแอนิเมชันใหม่ครับชื่อว่าเล้งเนล เอาโห พี่น้องตีช้าแถมไกล และแหลมเฟี้ยวมาก เอาละครับเปลี่ยนชุดนะครับคิริโตะกุ้งของเราเฮ้ยแต่หูเปลี่ยนชุดเท่ ดูดิ โอ้เท่ ย่าฮ่านะครับผมนี่ก็คือคิริโตะร่าง ห้า ดาวครับผมทุกคนครับถ้าเป็น rate วางได้ตัวเดียวด้วยโอเคมาอัพ infinite ก่อนดีกว่า buff ก่อน buff buff หนึ่งตัวนะครับผมนะอัพแบบตันๆเลยนะ damage นะครับผมสามล้านสองแสนแปดวิระยะหนึ่งร้อยใช้เงิน เจ็ดแสน ครับต่อหนึ่งตัวนะครับโอเคนะลองดูครับว่าถ้าเรา buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น สิบเอ็ดล้านสองแสนครับแปดวิโจมตีหนึ่งทีระยะหนึ่งร้อยยี่สิบครับทุกคนผมมองว่าระยะแย่ไปหน่อยนะผมรอดูหกดาวดีกว่าว่าระยะจะดีกว่านี้ไหมนะครับแล้วก็เอาไว้ลง raid ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าลง raid นั้นอะไรยังไงครับอ่ะลง raid นะผมมองว่า อ่ะประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับเนี่ยประมาณ แปดแสน นะครับ แปดแสน เอออันนี้น่าจะพอแล้วนะครับลองดูซิว่า แปดแสน ของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่าไหร่ buff นะครับอ่าประมาณเกือบสามล้านครับโอเคลง rate ค่อนข้างดีนะตัวหนึ่งนะครับใช้เงินประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน เออต่อหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัวอ่าลง raid นะครับหรือว่า story แต่ว่าสามารถอัพขึ้นไปอีกได้นะครับเพราะตัวละครนี้มันวางได้แค่ตัวเดียวเนาะก็อัพขึ้นไปอีกก็ ก็จะได้ประมาณเนี่ยครับสี่ล้านสามแสนแปดหมื่นนะครับครับนี่คือคิริโตะห้าดาวครับเดี๋ยวดูครับว่าร่างหกดาวนั้นจะเก่งกว่าขนาดนี้ไหมนะฮะ โอเคครับมาครับตอนที่หกดาวนะครับผมยืม ไอ ดี น้องคนนี้มานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะครับใส่เสื้อคาชาด้วยนะฮะก็โอเคนะครับก็ตัวละครนี้นะครับหลังจากที่เรา อีโว ไปแล้วนะครับผมก็อาจจะเป็นคิริโตะร่าง Red Bull นะครับผมนะฮะเอ้ยไม่ใช่ Red Bull Red Rose นะครับ Red Bull โหคึกเลยเดียวนะฮะก็เดี๋ยวกด อี โว ให้ดูก่อนนะครับถ้าจะ อี โว จากร่างนี้เป็นร่าง Star King เนี่ยต้องใช้เนี่ยครับผมวัตถุดิบตามนี้นะครับผมหนึ่งแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผมทุกคนครับก็อันนี้ผมไม่ อี โว นะก็เดี๋ยวไป อีก ไอ ดี ของน้องเขานะครับนี่คือวัตถุวัตถุดิบของเขานะครับสรุปจริงๆนะครับไม่ต้องใช้คิริโตะเลยนะครับโคตรเซ็งเลยเศร้ามากนะครับไม่ต้องใช้นะไม่เป็นไรนะก็ใส่มาครับเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับตัวละครนี้นะครับอ่า damage อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน นะครับผมแปดวิโจมตีหนึ่งทีระยะห้าสิบครับใช้เงินวางต่อหนึ่งตัวใช้เงินอ่า สี่พัน นะวางปุ๊บ สี่พัน เลยแม่งวางได้ตัวเดียวด้วยนะในเกมหนึ่งนะครับก็อ่าเป็นท่าสายฟ้า category มีทั้งหมดหกตัว boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่าขึ้นไหลนะครับนี่คือคิริโตะหกดาวนะครับผม stat ประมาณนี้นะฮะก็ถือสองดาบแล้วนะครับนี่ถือสองดาบแล้วจะเป็นร่างของอ่ารถเลสนะครับที่ ยู จี โอ นั้นแปลงเป็นดาบนะครับแล้วก็สู้กับตัวของแอดมินนะครับผมอ่าไปดูกันว่าจะเก่งขนาดไหนครับสำหรับร่างนี้ครับร่างหกดาวของคิริโตะกุ้งของเราครับผมไป แพงมากๆเลยโอเควางครับผมโอ้โห โอเคดีกว่าห้าดาวแล้ววะ กว้างขึ้นมานิดหนึ่งครับ อ่าใช้ดาบดำก่อนนะครับ นี่ ดาบดำดาบดำแอนิเมชันประมาณนี้ กวาด ชิง อ่าโอเคครับขั้นแรกครับผมใช้เงินนะครับผม สองหมื่นห้าพัน ครับก็จะเป็น สามแสน สาม เอ่อ สี่แสน ขออภัย สี่แสนสามหมื่นหนึ่ง โอ้โหอัพได้ประมาณหกขั้นครับขั้นที่สองครับใช้เงิน ห้าหมื่น ครับ damage อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสามพัน ระยะเจ็ดสิบแอนิเมชันใหม่ชื่อว่าเห็นใน Enhanced Skill และ Enhanced Skill ก็คือ skill เดิมแหละนะฮะ skill อันอันเก่าอันก่อนหน้านี้นะครับก็ตัวจะเป็น Circle เอ โอ อี นะครับทุกคนครับ นี่ฮะโอเคลองอัพลองโจมตีสิ นี่ Enhanced Skill อู้น้ำแข็ง อ๋อใช้ดาบน้ำแข็งเนาะ ดาบขวาของเรา ย่อฟิงโอเค เรียกได้ว่าตอนนี้ สี่หมื่น damage เก้าแสน นะครับไม่ตีแอร์นะไม่ตีแอร์ ขั้นที่สามครับใช้เงิน ห้าหมื่นห้าพัน ครับ damage หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น ขั้นที่โอ้ไฮบริดมาแล้วขั้นที่สี่ครับใช้เงิน เจ็ดหมื่น นะครับ damage อยู่ที่สองล้านแปดหมื่นนะครับอ่าไฮบริดนะครับ เจ็ดหมื่น เรียบร้อยครับตอนนี้ตีแอร์เนาะก็เรียกได้ว่าอ่าตอนนี้ใช้เงิน สองแสน ถึงจะตีแอร์นะครับผมตอนหนึ่งตัวขั้นที่ห้านะครับผม เจ็ดหมื่น damage ก็อยู่ที่สองล้านหกแสนเก้าหมื่นครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับทุกคนขั้นสุดท้ายใช้เงิน สี่แสน ครับชื่อว่า Dual Enchant นะครับจะเป็นใช้สองดาบนะครับผมแล้วก็ตุ้มนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นส่วน damage นะครับจะอยู่ที่ สามล้านห้าแสนห้าหมื่น ระยะหนึ่งร้อยครับแอนิเมชันใหม่ไป ตีแอร์ด้วยสรุปคือ Full เอ โอ อี ใช้เงินอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คูณสองก็ หกแสน หกแสนเจ็ดหมื่น ครับต่อหนึ่งตัวนะครับอ่าคิริโตะวางได้แค่ตัวเดียวด้วยนะ Full เอ โอ อี ตีแอร์ครับ สามล้านห้าแสนห้าหมื่น ธาตุสายฟ้า ช่ำๆเลยทีเดียว Release Collection เหรอใช่ไหม Release Collection เอา อ่า enhance h a d a m e n t o อะไรของเขาไม่รู้นะครับ enhance enhance นี่ครับยูจิโอก็จะมาช่วยเขาด้วยนะครับ นี่เป็นเงามาเป็นเงานะมึงนะฮะโอเคนี่ครับคิริโตะกุ้งของเรานะครับอัพตันแล้วนะฮะมาครับ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ buff ไปคิริโตะของเรา สิบสองล้านสี่แสนครับตีแอร์ Full เอ แอล อี นะครับระยะหนึ่งร้อยยี่สิบไกลมากครับตัวนี้นะครับถ้าวางกลางๆนี่นี่ครับสิบสองล้านใช่ไหมวางตรงนี้ก็คือก็น่าจะทั้ง map อะครับถ้า buff นะครับเกือบทั้งอ่าทั้ง map อะ <laughs> ทั้ง map ครับทุกคนครับสำหรับตัวละครนี้นะครับนี่คือคิริโตะของเรานะครับผมทุกคนนี่คือร่างหกดาวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวรอดูครับว่าร่าง Star King นั้นจะเก่งขนาดไหนนะครับก็คือร่างแอดมินที่ปลดทุกอย่างครับใช้ทุกอย่างได้นะครับตื่นมาแบบจากเป็นผักนะครับกลายเป็นเทพเฉยงงเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าไปเก่งมาจากไหนนะครับนั่งรถเข็นเฉยๆอยู่ดีก็เก่งนะครับไปดูครับว่าร่างเจ็ดดาวนั้นเก่งกว่าร่างนี้ขนาดไหนครับทุกคนครับ มาครับทุกคนครับร่างของ Star King นั่นเองนะครับผมทุกคนครับผมก็ขอยืม ไอ ดี น้องคนนี้มานะครับชื่อว่าเอิงนะครับผมแม่ครับสำหรับ คนนี้นะครับผมฮึมนะฮะขอบคุณมากครับ thank you thank you ครับสำหรับการให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะครับผมนี่ครับขอคนละไลค์ครับทุกคน โอ้แม่ง blessing สวยมากครับ ร่าง Star King สวยจริงครับแต่ว่าอันนี้คือลิเกไปหน่อยไหมเดินแบบนี้นะฮะเอาเฮ้ยอ๋อมันร่าง Star King แล้วมันก็ต้องบินนะโอเคโอเคอ่ะบินบินบินครับนี่คือ blessing ของคิริตุของเรานะครับคิริตุของเราอยู่นี่เนาะนี่อยู่นี้อ่ะมาดูครับหลังจากที่เรา evo ไปแล้วนะครับตัวละครนี้นะครับตอนหนึ่งตัวนะครับใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับในการวางท่าสายฟ้านะครับมี blessing ยืนพื้นนะครับมี mechanic ใหม่นะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับอ่า damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะ category มีทั้งหมด หก ตัว ห้า วิตีทีหนึ่งระยะ สามสิบ สั้นมากนะครับ แล้วเท่าขึ้นไหล boost damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอเค นี่คือทั้งหมดของคิริโตะ แต่ยังไม่ได้ดูครับว่าตัวละครนี้นั้นเก่งขนาดไหนนะฮะ ว่า over นะสมควรทำหรือเปล่านะฮะผมมองว่าตัวนี้แม่งเท่นะครับ สมควรทำทุกคนครับ อย่าอย่าได้รีรอครับ จริงๆบัวร้อยก็ควรทำนะ แต่ตัวละครนี้ก็ควรทำเหมือนกันนะครับ ไปไปดูกันว่าเจ็ดดาวเป็นไงฮะ มาแล้วมาแล้วอ่าตัวละครนี้ mechanic ใหม่ของมันก็คืออะไรดูกันครับโจมตีเป็น Full เอ โอ อี เลยนะมาถึงอ่ะดูกันบินอยู่นะฮะ บินอยู่นะครับ เอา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 คิริตู บินอยู่เป็นยังไง อ่า mechanic ใหม่ยังไม่ยังไม่มานะครับ อืมอืมโอ้ห้าวิตีทีหนึ่งครับ Full เอ โอ อี นะไม่ตีแอร์นะครับมาอัพกันเลยอ่ะขั้นแรกครับใช้เงิน ห้าพันห้าร้อย นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน oh my god นะครับขั้นที่สองครับใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน ครับอ่า damage อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับระยะ หกสิบ แล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับชื่อว่า All Element นะครับ โอ้โห โอเคเป็น Circle นะครับมาดูกันว่าแอนิเมชันใหม่เป็นไง ชิงโอเคปล่อยเหมือนพลังนะจากดาบ ข้างหลังสิไม่ใช่จากดาบข้างหลังนะครับเหมือนเป็นการ rework เลยเนาะ rework คิริโตะนะครับ โอ้ตัวนี้อัพเยอะมากครับมาขั้นต่อมาครับใช้เงิน สี่หมื่น ครับ damage หนึ่งล้านห้าหมื่นนะครับแล้วขั้นต่อมาครับใช้เงิน เจ็ดหมื่น damage อยู่ที่โอ้โหสามล้านเก้าแสนสองหมื่นแล้วก็แต่ตีนานหน่อยครับก็คือสิบสองวิโจมตีหนึ่งทีระยะแปดสิบครับแอนิเมชันใหม่ ตัวนี้ถามว่าเล่น late ได้ไหมเล่นได้นะครับเล่นได้เล่นได้ โอเค Full เอ วี นะเรารอดูกันว่าเป็นยังไงครับแอนิเมชันใหม่ของเขา อ๋อก็คือแช่แข็งใช่ไหมแต่คิดว่าไม่น่ามีแข็งนะจะเป็น damage damage แทนเพราะถ้าเกิดแข็งมันจะขึ้นเป็น freeze ให้นะครับเป็นขึ้นเป็นลูกอ่าน้ำแข็งนะ อ่าไม่ไม่ freeze จริงด้วยครับต่อมาครับใช้เงิน ห้าหมื่น ครับ damage อยู่ที่สี่ล้านอ่าหกแสนเก้าหมื่น แปดหมื่น ครับ damage อยู่ที่ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแล้วก็ขั้นที่เจ็ดครับใช้เงิน หนึ่งแสน ครับ damage อยู่ที่เจ็ด เจ็ดล้านนะครับเจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นแล้วก็จากสิบสองวิมาเป็นเจ็ดวินะครับระยะหนึ่งร้อยนี่ครับ Release Recollection นะครับอ่าแอนิเมชันใหม่ อ่าจะเป็นโคนนะครับยังไม่ตีแอร์นะครับ Release the Recollection นะโอ้โห โอ้โห โอ้ เดี๋ยว คือยังไง อ่าผมผมอัญเชิญเอาเอาเอามาดิ อันนี้คือเริ่มเริ่ม mechanic ใหม่ยังมาหรือยัง ยังนะครับ ยังยังยังไม่มาอ่านี่ Release Collection นะครับโอ้ตีไวอยู่นะเจ็ดวิโหเจ็ดล้านด้วยนะครับ ขั้นต่อมาครับผมขั้นที่แปดครับใช้เงินห้าล้านห้าแสนครับ damage อยู่ที่สิบสองล้านหกแสนต่อมาครับขั้นที่เก้าครับใช้เงินสี่ล้าน damage อยู่ที่ยี่สิบสองล้านหกแสนครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีกลายเป็นเก้าวิโจมตีหนึ่งทีครับแล้วก็ระยะหนึ่งร้อยยี่สิบครับแอนิเมชันนะครับชื่อว่า Two Star Stream นะครับ Two Star Stream โอ้ลุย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  Auto Circle ก็จะไกลขึ้นนิดหนึ่งนะครับไกลขึ้นนิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวขออนุญาตอัพไปเลยแล้วกันขั้นสุดท้ายครับก็คือขั้นที่สิบใช้เงินหกล้านสามแสน damage อยู่ที่สามสิบเก้าล้านห้าแสนแล้วก็จะเป็นการโจมตีแบบตีแอร์ด้วยนะครับไฮบริดโอ้ เยี่ยมเลยนะครับตัวละครนี้นะครับผม damage นะครับอัพตันนะครับอ่าอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าล้านห้าแสน เก้าวิโจมตีหนึ่งทีระยะหนึ่งร้อยยี่สิบครับระยะประมาณนี้นะก็กว้างมากนะครับกว้างกว้างเลยแหละนะครับแล้วก็ตีแอร์ด้วยหนึ่งตัวนะครับใช้สิบสี่ล้านนะครับสิบสี่ล้านต่อหนึ่งตัวนะครับอ่ะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับแอนิเมชันใหม่ของเขา Star Burst Stream Star Burst Stream ดิ เร็ว โอเคครับเรามาว่าด้วยเรื่องของอ่าตัว mechanic ใหม่ของตัวคิริโตะตัวนี้นะครับมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสับสนนิดนึงแต่ว่าฟังผมนะมันจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคิริโตะนะครับหลังจากที่เราอัพไปแล้วตันแล้วนะครับตัวละครนี้นะครับสามารถตีติด critical ได้นะครับผมก็คือ triple damage นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็น double damage หรือเปล่าแต่เขาบอกว่า triple damage นะครับก็คือหลังจากที่คิริโตะนะครับผมตีนะครับผมครบสี่ครั้งนะครับผมไม่มั่นใจว่าตัวละครเดียวหรือเปล่าอย่างเช่นผมให้มันตีตัวละครเนี้ย สี่ ครั้งนะครับครั้งที่ครั้งสามครั้งครั้งที่สี่ของเขาเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบ critical นะครับก็คือ damage จะคูณไปเลยนะครับผม triple ครับสามคูณสามไปเลยก็คือจะร้อยกว่าล้านหรือเก้าสิบกว่าล้านอะไรประมาณนี้นะครับร้อยกว่าคิดว่าน่าจะร้อยไม่ก็หกสิบกว่าล้านประมาณนี้นะครับแต่ผมเดาว่าน่าจะร้อยกว่าล้านตามที่เขาบอกแอดมินบอกอันนี้ผมไปฟังจากคลิปแอดมินมานะครับทาง dev เขาบอกเลยว่าเนี่ยนะครับตัวละครนี้มี mechanic ใหม่ก็คือตีซ้ำตีย้ำนะครับครบสี่ครั้งนะครับจะตีติด critical นี่คือคิริโตะนะครับผมทุกคนครับเรียกได้ว่าค่อนข้าง crazy บ้ามากเลยนะครับมันเป็นอะไรที่สุดๆจริงๆนะครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะนี่คือ mechanic ของเขานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นน่าจะอัพขั้นสุดท้ายนะครับผมตัวละครนี้ดีสำหรับการลง raid แล้วก็ infinite นะครับแต่ผมมองว่า infinite น่าจะดีกว่านะครับถ้าจะไปเล่น raid จริงๆผมแนะนำให้เป็นร่างห้าดาวก็พอแล้วเนาะนี่คือคิริโตะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะขอ buff แล้วกันนะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านครับถ้า triple damage อยู่ที่ประมาณอ่าโอ้โหเท่าไหร่อ่ะประมาณสี่ร้อยล้านนะสี่ร้อยกว่าล้านนะครับทุกคน นี่คือคิริโตะนะครับตีแอร์ด้วยนะครับโคนแย่ไปหน่อยนะครับด้วยความที่มันมี mechanic ใหม่ตัวละครนี้น่าทำน่าใช้มากเลยทีเดียวนะครับผมใครคิดเห็นยังไงกับคิริโตะนะครับสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับถ้าผมพูด mechanic มันผิดไปสามารถคอมเมนต์แก้ไว้ได้นะครับแต่ง่ายๆคือทุกครั้งที่ตีครั้งที่สี่เนี่ยมาตีติดคริแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมในวิดีโอนี้ฝากกดไลค์คนละทีด้วยนะครับกดแชร์ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ